لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك.
ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนแต่งหน้าแบบสาวมุสลิมการแต่งหน้าแบบสาวมุสลิมอ่ะมันมันต้องเน้นอะไรนะดวงตาใช่ไหมแต่วันนี้แอร์จะมาเน้นแบบว่าเหมือนแต่งหน้ามุสลิมแบบผู้หญิงมุสลิมยุคใหม่ที่ว่าแบบเป็นเทรนด์กันตอนนี้คือแอร์ติดตามบล็อกเกอร์อยู่คนนึงเขาเป็นสไตลิสต์ด้วยเขาเป็นคนดูไบเออแล้วแบบเขาก็แบบใส่ที่คลุมหัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือเขาสวยมากคือการแต่งตัวอะไรคือเขาแบบเทรนด์มากคือ in trend มากแล้วแบบคือดูเดียคือปิดมิดแต่โคตรเซ็กซี่คือเซ็กซี่มากคือหลงไหลนางมากคือตอนตอนนี้ช่วงนี้ไม่หรอกที่จริงหลงไหลนางมาสองสามปีแล้วแหละคือชอบมากจนตอนนี้นางมีลูกแต่งงานมีไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ไหลนางอยู่
ก็วันนี้นะคะจะมาสอนแต่งหน้า ตามนางแล้วกันเดี๋ยวจะหารูปนางมาให้มาแปะให้นะคะซึ่งไปหานางใน ไอ จี คือ หาไม่เจอตอนนี้คือแบบจำชื่อไม่ได้ด้วยเพราะว่าคือไม่ไม่เคยจำ <laughs> โอเค เดี๋ยว จะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะคือวันนี้อยากจะบอกว่าเทคนิคเยอะนิดนึงเพราะว่าสาวมุสลิมเขามีโครงหน้าที่สวยมากอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง ตาเขาโตคมมากคือแอร์ไม่ได้เป็นคนตาคมขนาดนั้นแต่เทียบกับสาวไทยคือถือว่าคมแต่เทียบกับสาวมุสลิมถือว่า อยู่ไม่คมอ่ะอยู่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องมางัดเบ้าให้มันคมขึ้นมานิดนึงซึ่งวันนี้แอร์จะมีเทคนิคพิเศษเยอะแยะมากมายเหมือนที่ฝรั่งเขาใช้กันด้วยซึ่งมันเป็นเทคนิคต้องใช้อยากให้แบบเมืองไทยมีขนตาสไตล์ฝรั่งสไตล์แบบ เอ่อฮูด้ารู้จักฮูด้าปะฮูด้าเป็นขนตาของสาวมุสลิมซึ่งสวยมากโคตรที่จะสวยเลยคือมันไม่มีขายในเมืองไทยตอนนี้คือเริ่มเริ่มเข้าไปขายในอเมริกาแล้วแต่ฉันก็ไม่รู้จะสั่งมาได้ยังไงแต่คือไปเจอขนตาของ Forever มาซึ่งมันก็ คือมันสวยอะคือติดเมื่อวานอะเห็นไหมคือมันเป็นลักษณะขนตาแบบเนี้ยคือมันดูบางมากอยู่แต่มันยาวซึ่งมันเวลามันยาวอะเราปัดขนตาขนตาเราจะดูฟูฟ่องแล้วก็ดูแบบธรรมชาติดูแบบโอเคอะสวยสวยมากคือมันไม่ได้ดูเฟกอะไรเงี้ยแล้วแล้วเขาเรียกไงนะโคนขนตาตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่บางซึ่งเวลามันติดแล้วอะมันจะให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่าคนขนตาที่ดูหนา ซึ่งวันนี้แอร์จะให้มาดูหน้าสดกันนะซึ่งแอร์จะใช้รองพื้นที่มันวันนี้ขั้นตอนแรกเลยเมื่อวานเพิ่งไปถอยรองพื้นมาสีสวยมากของเบอร์รี่เมอรี่เบอร์แบล็คของเบอร์รี่เอ็มค่ะ สวยมากซึ่งแอร์ใช้สี tan เบอร์ number five เลยนะคะคือแอร์ชอบสีแบบผิวแบบแทนๆนะคะ คือจะคล้ำกว่าผิวแอร์ประมาณหนึ่งเบอร์ถึงสองเบอร์ถึงสามเบอร์ <laughs> ซึ่งมันก็คล้ำกว่าเยอะ เหมือนกันแต่แอร์ชอบให้คนไทยเอาขนตาแบบนั้นนะแบบแบบเหมือนไฟเบอร์คือมันไม่มีแล้วอะรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยคือมันมีอยู่แค่คู่เดียวที่แอร์ซื้อมาแล้วมันก็หาไม่ได้อีกเลยอะ คือมันมีแค่แพ็คนี้แพ็คเดียวอะแล้วเมื่อวานไปดูแล้วที่เซลล่าก็ไม่มีแล้วขนตาฮูด้าก็ไม่มี คือเบื่อมาก คือตาแอมไม่สามารถติดขนตาเกาหลีหรือขนตาของคนไทยได้ไงคะ คือไม่สามารถที่ติดได้อยู่ของคนไทยยี่ห้อเดียวคือ Red Cherry ซึ่งมันมีแค่เบอร์เดียวมันก็ไม่เหมือนแบบนี้ อันนี้มันแบบธรรมชาติกว่า Red Cherry นิดนึง Red Cherry อาจจะเอาอารมณ์ออกงานนิดนึง แต่ว่า คืออยากได้อะอยากได้จริงๆอะใครนำเข้ามาได้นี่รักมากเลยแบบของ Forever หรือไม่ของ Huda ก็ได้ เลิศอะคือมันมันสวยสวยมากถึงขั้นมากที่สุด ติดแล้วดูธรรมชาติดูแบบดูไม่หลอกลวงค่ะใช้ primer ของ Benefit ตัวนี้นะจ๊ะ ใช้ดีมาก มันช่วยปกปิดรูขุมขนว้าว ก็แต้มตรงที่มันมันเมือบเมือบให้ดูหน้าจริงๆนะ เห็นไหมหน้าแอร์อะไม่ได้ว่าจะสวยหรูอะไรมากมายนะ มีรอยแดงรอยนู่นนี่นั่น อ่ะดู แล้วเดี๋ยวแอร์มาดู มาลองลองพื้นรุ่นนี้กันว่ามันดีขนาดไหนมันปกปิดระดับไหน เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการลงรองพื้นแต่ละแบบการใช้ฟองน้ำแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบแปรงปัดแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ เดี๋ยวมันมีหลายแบบมากเดี๋ยวเดี๋ยวแอมมามาสอนทีเดียวตอนที่แบบว่าเป็นคลิปรีวิวรองพื้นแล้วกันเนาะ หลังจากนั้นแอร์ก็ทาตัว เบสของเมสกาตัวนี้ค่ะ ก็แต้มนิดนึง ทั่วหน้า ทำไมถึงใช้เบสเขียวมันแตกต่างกันยังไง เบสเขียวนะคะ มันจะช่วยเรื่องปกปิดพวก รอยแดง รอยสิวอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ปิดมิดชิดขนาดรองพื้นหรือ conceal หรอก แต่มันก็ช่วยอำพรางอะค่ะ อำพรางไม่ให้เห็นชัดมากเกินเกินไปจนดูแบบหน้าแดงอะไรเงี้ย ได้ลองพื้นของ Berry M Berry M แอร์ใช้สีแทนนะคะบอกแล้วเมื่อกี้ มาลองกันตรงนี้เลย อ่ะ ลองเอามือลงแบบเพียวๆก่อน จำจำ มันปิดมิดขนาดไหน เดี๋ยวให้ดูนะ คือลงนี้ก่อนให้ดู อ่ะลืมไปว่าฉันจะไม่งานผิววันนี้ ถ้างานผิวคือสามารถใช้ฟองน้ำแบบนี้นะคะ จุ่มน้ำได้ มันจะดูนวลขึ้น แต่วันนี้แอร์จะไม่งานผิวนะ แอร์จะใช้แปรงตัวนี้อัดให้มันแน่นของ Red Earth นะคะ แปรง คือจะให้มันแน่นนิดนึง มันก็ปกปิดในระดับหนึ่งเลยนะ มิดอะเออ โดยที่เราไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ คือเป็นอารมณ์เหมือนรอยแดงอะเมื่อก่อนเป็นรอยดำนะคะ แต่ตอนนี้รอยแดงจะเยอะกว่ารอยดำ ก็ลงในทั่วหน้า ทริคอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ต้องการปกปิดว่าเป็นสิวเม็ดใหญ่ถ้าหัวเม็ดตีนกำอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันใหญ่ขนาดนั้นนะก็ ไม่ตินกำเออถ้ามันเกิดมันใหญ่ขนาดนั้น ก็ต้องลงพวกคอนซีลเลอร์ก่อน เพื่อปกปิดก่อนแล้วค่อยลงรองพื้นนะคะ ก็ตามนี้ไปเลยแล้วก็เกลี่ยให้กลืนนะคะ ฝั่งนี้ก็เริ่มมิดแล้ว แล้วก็จะมีหลุมบ้าง หลุมสิวบ้างอะไรบ้าง เพราะแอร์แอร์เป็นคนหนังหน้าไม่ดี แต่ว่าแต่งหน้าเป็นนะคะ ก็เลยที่ดูดีณปัจจุบันนี้ อยู่เพราะการแต่งหน้าเป็นนะคะ
เป็นคุมมันนะคะคุมมันถ้ามันปิดไม่มิดแอร์จะลงรองพื้นบีบเลยโดยไม่ลงคอนซีลเลอร์นะ
แอร์นะ
แต่มันก็ดูไม่หนา เพราะว่ารองรองพื้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบว่า พูดยังไงนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบว่าไป ใช้รองพื้นสูตรหนาในการปกปิด เพราะนี้ก็ไม่ได้ว่าจะหนาเวอร์นะ เอาจริงๆแล้วมันเหมือนอารมณ์กึ่งครีมกึ่งน้ำนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ลงทับไปเลย อย่างนี้ไปเลย แล้วก็กด tap แล้วก็รอให้แห้งมันก็จะซึมเองนะ ใช้มือเรานี่แหละ นี่เป็นเทคนิคของแอร์นะ ในการที่ต้องการให้ปกปิดโดยที่เราไม่อยากใช้คอนซีลเลอร์ เพราะคอนซีลเลอร์นานๆนานๆทีแอร์จะใช้สำหรับแอร์คอนซีลเลอร์มันอุดตันมากเลยอะเพราะว่ามันหนา ส่วนฝั่งนี้คิดว่ามิดแล้วนะ แต่แอร์ก็จะเอาอีก เนี่ยลงประมาณนี้เลยเหมือนที่แอร์ลงเนี่ยค่ะ แล้วก็ตบไปเรื่อยๆให้มันซึมเข้าผิว แต่พอมันแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วอะมันจะดูไม่หนานะ ก็ดูงานผิวเลยอะไรอย่างนี้เลยอะ งานผิวที่เราสร้างขึ้นมา มันไม่ใช่งานผิวจริงๆ เพราะแอร์ไม่ใช่คนผิวดีอย่าลืมทารองพื้นถึงคอนะคะ ที่จริงรองพื้นเบอร์เนี้ย เมื่อกี้ทาออกมา มันดูเหมือนคล้ำกับผิวนะ แต่พอเกลี่ยๆไปแล้วอะมันเหมือนกับมันกลืนเข้าไปกับผิวเลยอะทำให้ผิวอะหน้าดูธรรมชาติมากขึ้นอะ ดูดิ ก็แทบไม่ต้องลง เห็นไหม อาจจะมีรอยตุ่มต่ำตุ่มต่ำอะไรอย่างนี้บ้าง เพราะไอเป็นผื่นนอนดึกนะคะ แต่มันก็ปิดดูงานผิวดูฉ่ำ อืม เป็น ออลฟรีแต่ก็ไม่ได้ว่าจะ matte มาก แต่ว่าคุมมันค่ะตัวนี้ เรียบร้อยจากที่เรารอให้รองพื้นมันแห้งเซตหน้าเข้า
ค่ะ
เข้ากับผิวเซตรองพื้นเข้ากับผิวเรียบร้อยแล้ว แอร์ก็จะทาตัวมันเป็นตัว blush blush เนื้อครีม ซึ่งมันเป็นเนื้อออกสีพีชๆส้มๆ สีแซลมอน ออกคล้ายๆแซลมอนหน่อยอะเดี๋ยวบีบให้ดูหลังมือนะ คือที่จริงอ่ะมันเป็นที่ปัดแก้มเห็นไหมสีออกจะไม่ไม่ส้มมากออกพีชๆนิดนึง สีอารมณ์แบบแซลมอนนิดนึง ซึ่งที่จริงอ่ะคอนซีลเลอร์อ่ะมันจะมีคอนซีลเลอร์สีส้ม สีเหลือง สีม่วง สีเขียว ซึ่งมันใช้แต่ละอย่างแตกต่างกันเดี๋ยวจะอธิบายคลิปหน้านะคะ ซึ่งตัวนี้มันช่วยไอ้สีส้มอ่ะสีแซลมอนอะไรพวกนี้มันช่วยปกปิดรอยคล้ำใต้ตาแอร์ก็เลยเอาเพราะแอร์ไม่มีคอนซีลเลอร์ไงคะแอร์ก็เลยต้องเอาอะไรที่เป็นสีส้มๆเป็นพวก blush on อะไรเงี้ยเราใช้แทนกันได้นะคะแอร์ก็เอามาปิดใต้ตา มันช่วยอำพรางทำให้ตาเราดูสว่างมากขึ้น ตามนี้ หลังจากลง ปกปิดใต้ตาไปแล้วนะคะแอร์ก็จะลงของซุปเปอร์มัมค่ะ เป็นตัว conceal ตัวนี้นะคะ เบอร์สว่าง เลอะเกอะกรังมากใช้จริง ถ้างานใช้จริงจะเป็นอย่างนี้แหละ เลอะ แอร์ใช้มือเลยนะคะ แล้วก็ tap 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 ทาคอนซีลเลอร์สีขาวเนี่ยไม่ต้องถึงตรงนี้นะ มันจะดูโป๊ะ ทาแค่ประมาณตรงนี้พอนะคะ เพื่อสร้างสร้างมิติให้ให้กับดวงตานิดนึงอะ เนี่ยตรงนี้แล้วก็ สร้างความสว่างให้ดูแบบ มีจุดไฮไลท์จุดเด่นจุด จุดที่ควรจะปิดอะไรเงี้ย ตรงนี้เราอยากให้มันเด่นแล้วก็จัดมันไปแบบนี้เลย นะจ๊ะ โอเค ส่วนต่อไปที่จริงมันต้องลงอ่าสีเขียวอะตรงนี้ เพื่อปกปิดรอยแดงตรงนี้แต่แอร์ไม่ได้เป็นคนแดงตรงนี้มากไงแอร์ก็เลยไม่ลงบวกกับไม่มีนะคะ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปซื้อก่อนวันนี้เดี๋ยวจะมาจะมาทำให้ดูว่าใช้ขอยมาเหมือนกันของ
ตัวนี้เพิ่งมายังไง
Makeup Revolution นะคะ ก็มันเป็นที่จริงมันคือ brush แต่มันเป็นสีนี้ไง ซึ่งแอร์ก็จะใช้เป็น contour อารมณ์ไม่ contour มากหรอก อารมณ์ประมาณ ประมาณ shading นิดหน่อย เพราะว่าสีไม่ได้เข้มมากนะคะ พอทาไปแล้ว ก็ทาตรงนี้เลย บึ๊บลงไป ฟาดเข้าไปเต็มที่เลย ฝรั่ง แขก การแต่งหน้าจะคล้ายๆกัน คือจะเน้นแบบว่าโครงหน้าที่ชัดเจน เว้นตรงนี้นะคะ แล้วก็มาลงนี้อีกทีนึง เว้นตรงนี้ไว้นะคะ ให้หน้าดูมีกรอบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ blend คือมีไอมีปัญหาคำว่า blend และ blend มาก คือจะจะพูดว่า blend ทุกครั้งเลย อุ้ยน่ากลัวจังเลยหน้า แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะ blend นะคะ ให้มันเข้ากัน ตามนี้เลย ที่ทาสีส้มคือให้ตามันดูสดใส สังเกตดูนะ ตามันจะดูสดใสขึ้นอะ สำหรับคนที่ไม่มีนะ แล้วแบบนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้เอาพวก blush แต่ขอเป็นสีส้มนะ ให้เอาพวก blush พวกนี้มาใช้แทนได้นะคะ blush ที่เป็นสีส้มนะ สีชมพูก็ได้ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้แบบชมพูแบบน้ำนมแบบนี้ไม่ไม่โอเค <laughs> อย่าว่าฉันเกลียดแสงจังเลยอะทำไงดีวะ ก็เกลี่ยลงมาลงปุ๊บ อย่าอย่ามุนอย่างนี้นะ แล้วอย่างนี้แล้วก็ตบขึ้นไปตรงนี้ อย่างนี้ ซึ่งมันทำให้ดูหน้ารูปหน้าที่ชัดขึ้นอย่างนี้นะ กดมาตรงนี้แล้วก็ปัดขึ้นอย่างนี้ นะคะ อ่ะมันจะดูมีเงาขึ้นเห็นไหม ตรงนี้ด้วย ตรงนี้คือปัดลงอย่างเดียว ตามนี้นะคะ แล้วก็เอาสีสว่าง ประมาณนี้นะคะ ตบลูดหาช่องว่างตรงหน้าให้หน้าดูแบบว่าพุ่งมีมิติ อ่า แล้วก็หลังจากนั้น ใช้ฟองน้ำ กด tap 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 ถามว่าทำไมต้องใช้สีขาวตรงนี้ ให้มันดูตรงนี้ตัดกันไง แล้วถ้าตรงนี้ชัดขึ้นดูเป็นแบบ หน้าดูมีมีรูปที่ชัดเจนมากขึ้น ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะคะ หน้าผาก สำหรับคนที่ต้องการให้หน้าผากแคบ แต่เอ็มไม่ได้ต้องการหน้าผากแคบหรอก แต่ต้องการหน้าดูแบบมีมิติ แล้วคือต้องการตรงนี้พุ่ง แล้วก็ต่อไปก็จมูกนะคะ ถ้าเราอยากจมูกใหญ่ เขียนให้มันห่างออกมาอย่างนี้ แล้วถ้าไม่มีใครอยากจมูกใหญ่หรอก ก็ถ้าเกิดอยากจมูกเล็กก็เอาไว้ชิด เขียนตั้งแต่คิ้วลงมา ฝับ ที่จริงอ่ะมันต้องเว้นระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ แต่แอมไม่เว้นนะ คืออยากให้มันดูเป็นแท่งอ่ะ <laughs> แล้วก็ ปลายจมูกนิดนึง เพราะว่าจมูกแอมไม่ได้จะโด่งอะไรขนาดแบบสาวแขก บอกตัวนี้ของฟรามอนะคะ ซื้อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดินค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้แป้งราคาหนึ่งร้อยบาทของเอเลซ่านะคะ ชอบมาก ก็สีประมาณนี้นะจะถามว่าทำไมถึงชอบ คือชอบแป้งสีออกเหลืองๆ เพราะพี่แอมเป็นคนผิวเหลืองนะคะ ถ้าใช้แป้งออกโทนแดงจะไม่สวย เลือกสีแป้งสีรองพื้นให้เข้ากับผิวตัวเองด้วยเนาะทุกคน แล้วก็จากนั้นก็ตบแป้งค่ะ วันนี้ต้องการหน้าแน่นก็ใช้พับไปเลยกดให้มัน นี่คือแอร์แอร์ tap มันนะ คือกดมันนะ ไม่ได้แบบว่ารูดมันนะ ถึงมันจะดูเร็วๆหน่อยก็เถอะ <laughs> เดี๋ยวหน้าหลุดนะจ๊ะ เดี๋ยวหน้าหลุดนะยู ถ้าเกิดว่าแบบว่ารูดมันอะไรเงี้ย เพราะนี้เราลงความแน่นของหน้าเราลงแบบแน่นเวอร์ แน่นหน้าไม่มีที่หายใจ อัดไป ตรงกลางขอบนิดนึง ที่จริงอาจจะใช้แป้งฝุ่นก็ได้ในการเซต แต่แอร์อะผิวเข้ากับแป้งเบอร์นี้แล้ว สีมันพอดี มันมันเกิดมาคู่แอร์เลยอะ แล้วก็เลยแบบใช้แป้งนี้ลงไป ที่จริงจะเซตด้วยแค่ translucent แต่ แต่ ถ้า translucent มันก็ในวันที่ไม่ต้องการความแน่นมากไง ถ้าเกิดว่าแน่นมาก translucent มันก็หลุดง่าย แต่นี้คือแอร์ต้องการให้มันแน่นมากๆ เขาเดี๋ยวก็จะออกไปข้างนอกด้วยต้องแบบลุยลุยฝนลุยแดด ร้อนมากเลยคุยกันก่อน วันนี้แอร์จะแต่งหน้าเป็นสีม่วง โทนม่วงกับโทนน้ำตาลดำสามโทนนะคะ ม่วงน้ำตาลดำ แอร์ใช้ palette ของ จีวองชี่ค่ะ หรือว่าจิโอจิโอวะปะ เจือเจือมานี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ แบงค์ซื้อให้ไง แต่มันแตกมาอะไรหมดแล้ว เพราะว่าคือแอร์ชอบชอบมาก คือแอร์จะใช้โทนนี้ออกสีม่วงเห็นปะ มันม่วงนี่ก็ม่วง แต่ม่วงอมน้ำตาล ซึ่งแอร์จะใช้ในการเขียนตา ขั้นตอนแรกเลยก่อนที่เราจะเขียนอะไรใดๆทั้งสิ้น แอร์จะมาลง make อ่า Make Up Store เป็นดินสอตัวนี้นะคะ สีดำสนิท ลงสีน้ำตาลนี้ก่อนนะคะ ตั้งแต่ตรงหัว ลงไป อย่าให้เกินเปลือกตาตรงนี้นะคะ คือแอร์ไม่ต้องการให้มันแบบเกินมาก ให้มันอยู่ในบล็อก แอร์ใช้แค่ palette นี้ palette เดียว เดี๋ยวตาล่างค่อยว่าอีกทีนะคะ หลังจากนั้นที่เราลงสีน้ำตาลออกม่วงนี้แล้ว ลงม่วงนี้ค่ะ คัดเบ้าเลย ก็ blend นะคะ ให้มันฟุ้งๆนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องฟุ้งมากนะคะ blend อย่างมีสติ ไอ้ว่าแนวนี้มันยาก เพราะว่าสีมันชัด เดี๋ยวข้างบนเข้ามามาแต้มนะ เอาใต้ตาก่อน หลังจากนั้นไอฉีดสเปรย์ setting นะคะ หรือสเปรย์น้ำแร่ก็ได้ลงในนี้นะคะ เพื่อให้มันติดดีมากขึ้น เพราะว่าเขียนใต้ตา มันจะเอาไว้ฟุ้งมากไม่ได้ ต้องเอาแบบเนื้อออกครีมครีม creamy นิดนึง ก็เขียนใต้ตาตามนี้เลยนะ คือเน้นให้ตาดูกลมโตดูมีมิติอะเลยเลยตรงสีดำออกมานิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ อารมณ์เหมือนรับขอบมากกว่า อ่ะ รับขอบมันเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม เขียนมันแค่กลางตานะคะ ส่วนหัวตาก็แค่เกลี่ยเกลี่ยอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเข้มมาก อย่างหัวตาก็สีเดิมนั่นแหละ แต่ว่าคือเอาที่เศษๆที่เหลือเกลี่ย ไม่ต้องเข้มมาก ไล่ระดับสีเอา ตามนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นที่เราเขียนสีน้ำตาลออกม่วงๆนี้แล้วนะ ตามด้วยสีนี้เลย ลงมาอีกชั้นหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ว่า จะลงกันห่างมากนะ ให้ติดนิดนึงค่ะ ติดไว้ ให้มันดูเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อย่าให้มันโดดออกมา นั้นก็เพิ่มความชายด้วย Wet and Wild ตัวนี้นะคะ Color Icon สี ซี สามห้าสอง บี ค่ะ เป็นที่ทาตา ก็หมุนหมุนหมุนแล้วเอามาแต้มกับหลังมือก่อนนะคะ ให้เนื้อมันแตกก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็มาแท็บแท็บ นิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ นี่ขนาดไม่เยอะอันเนี้ย แค่ตรงกลางนะคะ แค่ตรงกลางจริงๆ ใช้มือเลยค่ะ เพราะพวก glitter อะไรพวกนี้ใช้มืออะจะติดดีกว่า ติดดีกว่าใช้แปรง แล้วก็เราก็กด tap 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 ลงไป ตรงไหนไม่ติดก็เติมอย่างที่แอร์รู้สึกว่าแอร์ขาดไม่ได้ก็คือ
และอีกอย่างนะจ๊ะ
ถ้าแอร์เติมบนแล้วอะความวิ้งแอร์ต้องเติมล่างด้วย แต่แอร์เติมแค่นิดหน่อย แค่ตรงนี้ นี่ขอใช้แปรงนะคะ มันเล็ก อ่ะ แค่ข้างล่าง แค่ตรงนี้จริงๆอะ บนล่าง แค่นี้จริงๆ แล้วก็ เนี่ย แค่นี้ คือให้มันดูแบบรับกันอะอย่าลืมหัวตานะคะ แอร์ใช้สีนี้นะคะ สว่างสุด ได้ไม่ต้องเยอะค่ะ ให้มันดูสว่างขึ้นมาแค่นิดเดียว ที่จริงมันต้องใช้แบบว่าแปรงที่เล็กกว่านี้ แต่คือไม่มีก็เลยทำอย่างนี้เอา แก้ไขปัญหาคิ้วเลยนะคะ
เพราะหน้า
แอร์ใช้ตัวนี้จ้ะ วันนี้ขอคิ้วดำๆนะ เพราะว่าสาวแขกอะคิ้วก็จะคม เขาตามเขียนตามโค้งคิ้วเราเลย แต่ว่าขอให้โก่งหน่อยของ โอ บี เอส นะคะ เป็นมาสคาร่าปัดตานี่แหละ แต่ว่าแอร์จะเอามาปัดคิ้ว คือดึงอันนี้ออกมานะคะ คือมันจะให้ความคมชัดเดียว แล้วก็เช็ดกับทิชชู่นิดนึงซับออก แล้วก็ ปัดคิ้วขึ้นนะคะ ฟูไหมล่ะ ที่จริงเนี่ยผู้หญิงแขกอะคิ้วเขาจะฟู คิ้วเขาจะแบบว่า คือขนคิ้วเยอะ แต่แอร์เป็นคนไม่ค่อยมีคิ้ว ซึ่งแอร์ก็จะปัดให้มันเข้มๆ แล้วก็พยายามดูฟูๆ ส่วนเลอะๆ เดี๋ยวแอร์เก็บรายละเอียดจะให้มันดูมีเส้นให้มากที่สุด ทำให้คิ้วดูเป็นบล็อกนะคะ โดยการแต้มคอนซีลเลอร์นะจ๊ะ ปัดขนตา ต่อไปปัดมาสคาร่านะคะ สาวแขกตาเขาจะกลมโต คือจะดูแบบ ดูสะพรึง ซึ่งเราก็ต้องแบบจัดให้มันสะพรึงด้วยนะจ๊ะ ก็ปัดมาสคาร่าให้หนาๆไปเลย คือที่จริงอะติดขนตาปลอมด้วยนะ แต่ว่าอยากให้โคนมันดูหนาก่อนอะยียีที่โคนแล้วก็ปัดขึ้น ยียีที่โคนแล้วก็ปัดขึ้น อย่างนี้นะจ๊ะ เพื่อให้โคนมันดูหนา แล้วก็ขนตาล่าง หลังจากที่เราติดขนตาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ข้ามขั้นตอนมาเลยเพราะว่าคลิปมันแบบโหลดนาน ก็หลังจากติดขนตาเรียบร้อยแล้ว แอร์ก็ปัดมาสคาร่าค่ะ แอร์ใช้มาสคาร่าของ โอ บี เอส ตัวนี้นะคะ ปัดทับไปเลย ทับขนตาไปเลย เดี๋ยวจะสอนวิธีการปัดเริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มเสยจากใต้โคน ให้มันผสมผสานกับขนตาจริง แล้วหลังจากนั้นก็ปัดกดปลายมันลงปุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็เสยขึ้น ปลายลงปุ๊บสวยขึ้น มันจะเหมือนเรา มัน มันจะเหมือนกับขนตาที่เป็นขนตาจริงของเราเลย ซึ่งเราก็มีการปัดมาสคาร่าปกติอะไรอย่างนี้ เหมือนเราไม่ได้ติดขนตาปลอม ปัดลงปุ๊บสวยขึ้น แล้วก็งัดโคนมัน เดี๋ยวจะให้ดูแบบเทียบระหว่างสองข้างนะคะ เห็นไหม นี่จะฟูมากกว่าข้างนี้ นี่จะฟูกว่าเห็นไหม นี่ก็ฟูนะ แต่ไม่เท่าไหร่ ต่อไปมาปัดข้างนี้กันเลยจ้ะ ขั้นตอนการปัดก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็คืองัดโคนก่อน งัดโคนตึ๊ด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 ขึ้นไปแล้วก็ดันปลาย งัดโคน เสร็จ แล้วก็กดปลายลงพรึบอย่างนี้ งัดโคน กดปลาย แล้วก็เสยขึ้น ถ้าใครไม่มีขนตาเบอร์นี้นะคะ หรือว่ายี่ห้อนี้นะคะ ไม่เป็นไร ให้เอาขนตาบางแต่ยาวนะคะ เน้นว่ายาว กดลงงัดขึ้น เหมือนกันทั้งสองข้าง จุ่มทีเดียวคือใช้ได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องไปจุ่มเพิ่มมันจะหนาเกินไป ซึ่งตาจะดูแบบแขกฝรั่งไปเลย อ่ะ งัดละ ตามนี้ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะจ๊ะ ตากลมโตมาก ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปัดแก้มค่ะ ซึ่งแก้มแอร์จะใช้สีออกแบบน้ำตาลผสมกับม่วงๆนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันว่าปัดออกมาแล้วเป็นยังไงนะ ก็ที่ปัดแก้มก็ใช้ของ Miss Rose นะคะ เปิดฟุบ ใช้สีนี้ตรงนี้ ใช้สีนี้ตรงนี้ โอเค แต่ตรงนี้สีอ่อนอะใช้น้อย ส่วนสีเข้มอะใช้ตรงนี้นะคะ ปัดขึ้นไป เดี๋ยวจะสอนวิธีการปัด ปัดหน้าแบบฝรั่งนะ กดลง เกลี่ยลงอย่างนี้ ลูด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  ตบลงเดียวเลยนะ แล้วก็เสยอย่างนี้ขึ้นนิดนึงตรงข้างตา แล้วก็กด ตบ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  กดลง แล้วก็ตบขึ้นนิดนึง แล้วก็ตบลง ก็ข้างนี้ก่อน ดูธรรมชาตินะคะ แล้วก็ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ เคาะด้วย เคาะ แล้วก็กดลง กด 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 หลังจากนั้นสวยขึ้น ไม่ต้องนับจำนวนครั้งอะค่ะ แต่ว่าดูว่าให้มันดูแบบ ไม่ ไม่ ไม่โปะแล้ว ให้มันดูแบบกลืนแล้ว ตบลงแล้วก็ปัดขึ้น อ่ะ อย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้ก็ใช้สีอ่อน ตรงเนี้ยหน้าแก้ม ใช้สีอ่อนนะคะ ทุกครั้งต้องเคาะ เคาะด้วย ตรงนี้ ปัดใต้ตาลงมาฟุบ ปัดอารมณ์เหมือนสามเหลี่ยมอะค่ะ อ่า เคาะ ข้างนี้เหมือนกันนะคะ แบบเดียวกันเลย เตอะ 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 อ่ะ เหมือนกัน เป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับปัดแก้มนะจ๊ะ ต่อไปก็ มาเริ่มกันที่ไฮไลท์บ้าง แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายทาลิป อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ ใช้ตัว อ่า ตัวนี้นะจ๊ะ เป็นของ Sephora ค่ะ ที่จริงมันเป็น bronzing powder นะคะ อ่า แอร์ใช้กับแปรง ที่เป็นรูปแปรงต้องเป็นรูปตัดนะคะ อ่า แปรงลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะ ก็กดลงไปเลย ฟุบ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 ทุกครั้ง อย่าลืมเคาะนะจ๊ะ วางตำแหน่งจากตรงนี้เหมือนกัน ใต้โหนกนะคะ สำหรับคนที่มีโหนกจะเห็นชัดมาก ตึ๊บ กดลง ไล่ลง เสยขึ้น ไล่ลง เสยขึ้น อย่าลืมนะคะ ให้ลงเบามือที่สุดนะคะ ไล่ลง เสยขึ้น วางตรงนี้ขาว แล้วก็มาตรงนี้อีกทีนึง ไล่ลง โอเค ใต้คาง เพราะไอ้คนคางยาว นิดนึง โอเค ข้างนี้เหมือนเดิมจ้ะ เคาะ ไล่ลง ตำแหน่งเหมือนจะเป็นตำแหน่งเดียวกันเลยกับที่ปัดแก้มนะคะ นี่คือแต่งหน้าสไตล์ฝรั่งแขกจะคล้ายๆกัน คือปัดแก้มกับตำแหน่ง bronzer อะจะต่างกันแค่ ศูนย์จุดสอง เซน ลงมาอย่างนี้นะจ๊ะ ไล่ลงขึ้น ไล่ลง ปัดขึ้น ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยอย่าลืม เว้นตรงนี้ให้สว่างไว้ แล้วก็ตรงนี้ทึบ สว่าง ทึบ มันจะน่าดูมีโครง มีมิติมากขึ้น คอสองข้าง เป็นไง อยู่ดีมีมิติขึ้นไหม ในกล้องจะเห็นชัดเลยนะ ขั้นตอนต่อไปก็ ทาลิป แล้วก็เดี๋ยวก็ลงไฮไลท์ให้มันดูสว่างตรงจุดที่เราต้องการวันนี้นะคะแอร์ไม่ได้ใช้สีขาว
ไฮไลท์วันนี้
แอร์ใช้สีทอง ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ ใช้แปรงแบบนี้นะคะ ลงปุ๊บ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 ตบ ที่จริงมันจะมีแปรงที่เป็นเป็นซี่แบบแหลมๆอย่างนั้นอะ ที่จริงอะมันต้องใช้อย่างนั้น แต่แอร์ไม่มีอะค่ะ แอร์ก็เริ่มใช้แปรงนี้ แต่สำหรับคนที่มีคือให้ใช้แปรงที่มันฟูๆที่ว่าเป็นก้านเดียวแล้วก็มันบานๆออกเห็นไหมคะ อย่างนั้นดีกว่าจะดีกว่า สำหรับคนที่ยังไม่ถนัดใช้แบบนั้นสะดวกกว่า ก็ปัดตรงนี้นะจ๊ะเหมือนเดิมค่ะ ปาดเคาะ ทุกครั้งต้องเคาะนะคะ ต่อให้ยี่ห้อดีแค่ไหนก็ต้องเคาะ ไม่ดีก็ต้องเคาะ แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องลงเยอะ แล้วก็ตรงจุดเด่นของใบหน้า ตรงหน้าผาก แค่มุมตรงนี้เพื่อแอร์ต้องการให้มันมีแค่ตรงนี้ เพราะมันคงไม่ได้หน้าผากกว้างอะไรมากนะคะ แอร์รับตรงนี้แล้ว เพื่อมันให้มันแบบว่าเหมือนกับให้มันดูเล็กลง แล้วตรงนี้มันพุ่งออกนะคะ แล้วก็ที่คางนิดหน่อยค่ะ ส่วนตรงจมูกนะคะ ก็พรึบอย่างนี้เลย ต่อไปนะคะ ก็ทาลิปค่ะ แอร์ใช้สีซาเลมค่ะ ของลำคามนะคะ มันเป็นสีแค่ชื่อก็รู้แล้วอะว่าสาวแขก ก็ตามนี้ค่ะ วาดปากนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ชินนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นดินสอเขียนปากก่อน สีที่จะลงทับคือสีนี้นะคะ เป็นของ Miss Rose เหมือนกัน สีนี้นะจ๊ะ คือตบให้มันดู matte มากขึ้นแค่นั้นเอง แค่นี้ก็ matte มากนะ matte ขนาดที่แบบจูบอะไรก็ไม่หลุดแล้วนะ กินอะไรก็ไม่หลุดนะ แต่แอร์เป็นพวกที่ว่าเยอะไง ต้องการให้มันมีความ matte สุดๆเลย matte แห้งอ่ะ แอร์ชอบ matte แห้งค่ะ หลังจากนั้นที่เราลงลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องการให้ปากมันดูเด่นขึ้น เราก็จัดไปเลยจ้ะ ไอเอาตัวนี้นะคะ เป็นของ เคที่ดอค่ะ ก็คือไอมิตินั่นแหละ ที่เป็นลูกนิมิตวัดอะ <laughs> สวยดีแล้วก็แต้มตรงนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ ครั้งแรกในชีวิตที่แต่งหน้าแบบนี้ ก็ดูเซ็กซี่ดีนะ ถึงแม้ว่า <laughs> มันจะปิดหมด แต่มันก็แบบ เออ มันดูแบบดูเซ็กซี่อะแปลกมากเลย ทั้งๆที่มันปิดหมดเลยนะ แต่มันกลับดูแบบรู้สึกว่าดูแบบ ดูเซ็กซี่ดูน่าค้นหาดีอะ สวยมากค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ request มานะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ ลุคนี้นะคะ แต่งหน้าเหมือนสาวมุสลิมค่ะ ซึ่งจะเป็นสาวมุสลิมแบบเวอร์ชั่นแบบ แบบคมๆนิดนึง แบบคมจริงๆเลย ไม่คมนิดนึงอะ คือแบบมันต้นตำรับเขาเลย ซึ่งสาวดูไบ สาวอาหรับเขาจะเป็นแบบสไตล์แบบนี้เลยอะ คือเขาจะทาปากสีแบบซาเลม แบบเขียนตาเข้มๆจัดๆแบบนี้เลย ก็ดูแบบดูทรงเสน่ห์นะ แต่ว่ามันดูทรงเสน่ห์มากเลยอะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็ฝากสับตะไคร้ด้วย